เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานบ้านหมี่ ตำบลดอนดึง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงนะครับ ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระผ่านระบบออนไลน์ด้วย โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้กล่าวคำบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งนะครับยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ผ่านการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN นะครับ มีการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียงกัน โดยสวดออกมาจากใจที่เลื่อมใสศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล และก็เป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้น ทั้งยังเป็นการทบทวนพุทธโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ประกอบพิธีบูชาข้าวพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพันตำรวจโทประเวศ อุไรพันธ์ และกัลยาณมิตรพันเอกสมรัก พุ่มบ้านเศร้า เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญใหญ่ที่เกิดขึ้น ซึ่งพิธีกรรมก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ภายใต้มาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยครับ